ในระหว่างที่พยายามที่จะเปิดตลาดก็ดีระหว่างที่ท่านทูตพยายามให้ความสัมพันธ์ไทยกับจีนเนี่ย ปรับตัวดีขึ้นตลอดเวลาอะไรคือปัญหาใหญ่ที่สุดที่ท่านทูตเจอ ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเรา
ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเหล่านั้น ผมคิดว่าปัญหาทางด้าน เศรษฐกิจเนี่ยต้องถือว่าเป็นปัญหา ที่ใหญ่
อืม
ที่ทั้งสองฝ่าย น่าที่จะ ปรึกษาหารือกันร่วมกัน
ครับ
ใช้เวลามากที่สุด
ครับอืม
และปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนั้นก็เป็นปัญหาพื้นฐานและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่อยๆแก้ไปแล้วก็เกิดอีกแก้ไปแล้วก็เกิดอีกอ่าครับ
อืม ครับครับอืมฉะนั้นมันมีกลไกปัจจุบันไหมที่จะแก้เมื่อมันเกิด
ครับก็ที่ประจำวันนั้น
อืม
ก็คือ กระทรวงพาณิชย์ของทั้งสองประเทศ มีการติดต่อ
ครับอืม
มาเรื่อยๆผ่านสถานทูตก็บางบางบางครั้งข่าวก็บางทีก็ผ่านสถานทูตบางทีก็ติดต่อโดยตรงก็ก็ได้ที่สถานทูตก็มีแผนกการค้า
ผ่านสถานทูตด้วยใช่ไหมครับ อืม อืมครับ ครับ
มีแผนกการค้ามีแผนกพาณิชย์ที่ทำหน้าที่
ครับ อืม
ทางด้านนี้
ครับอืม
สถานทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งก็มีแผนกการค้าเช่นกัน
อืม ครับ
นะครับ
ฉะนั้นเรื่องอะไรที่ท่านทูตปวดหัวที่สุดในงานทำงานประจำวันอยู่กรุงเทพอยู่สถานทูต ปัญหาอะไรใหญ่ที่สุด
ก็อย่างเช่นที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้
ครับ
ในในในอยู่เบื้องหน้านั้นก็คือหลังจากที่จีนกับไทยเนี่ย การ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 ค้าขาย ผักผลไม้เป็นศูนย์ภาษี
ครับ
หลังจากนี้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
มีความเห็นแตกต่างกัน
อืม
มีบางคนก็บอกว่าดีอย่างนี้ดีแล้วจะทำให้เราได้รับผลประโยชน์และบางคนก็บอกว่าไม่ดี
ครับ ครับ อืม อืม
เราเกิดมีเราเจอปัญหา
ครับ
เราต้องรัฐบาลต้องช่วยแก้ปัญหา
ครับอืม
ในช่วง สองปีมาเนี่ยรู้สึกเรื่องนี้พูดกันบ่อย
แล้วท่านทูตต้องลงไปแก้เองหลายเรื่องไหมต้องลงไปซักถามลองไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายดูก็จะเห็นว่าเออมัน
ครับผมก็ ครับผมก็เคยไปครับเคยไปบางที
นะครับอืม
ผ่าน สวนผมก็ ไปถามหน่อย
ครับอืม
เวลาไปถาม ก็ มีมีมีคำบ่นเช่นกัน
ครับแล้วท่านทูตก็ส่งผ่านกลับไปปักกิ่งใช่ไหมครับว่าเนี่ยปัญหาเป็นไงแล้วคิดว่ามันจะแก้ได้ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ แก้ได้ครับ
อืม
ว่าแก้ได้ต้อง
อืม
ก็คือแก้ทางสอง สองด้าน
ครับ
ต้องแก้ทางด้านการพยายามที่จะรับบายให้ลู่ทาง ให้มีความสะดวกไม่มีอุปสรรค
ครับ
และอีกด้านหนึ่งก็คือพยายามที่จะส่งเสริมให้ชาวไร่ชาวนาปลูกสินค้าที่ตลาดต้องการมากที่สุดนะครับ
ครับ อืม ครับ ผมสังเกตว่าคนจีนจากแผ่นดินใหญ่ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยมากขึ้นนี่ผมฟังจากบางทีไปร้านอาหารก็จะได้ยินเสียงพูดโต๊ะข้างๆเนี่ยจะเป็นคนจีน เป็นนักธุรกิจนักลงทุนต่างๆในช่วง สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาคนจีนมาลงทุนในไทยมากไหมครับ มากขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ หลังจากที่จีนได้ พัฒนาขึ้นมาแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะปีหลังๆนี้ เศรษฐกิจของจีน กำลังเติบโตขึ้นมา เมื่อเศรษฐกิจของจีนเติบโตขึ้นมาแล้ว นักธุรกิจเขาก็มีความจำเป็น
ครับ
ต้องไปหาตลาดที่ต่างประเทศ ประเทศไทย กับประเทศอื่นๆที่ใน ภูมิภาคส่วนนี้
ครับ
พวกนักธุรกิจจีนเนี่ยเขามาจะถือว่า เป็นประเทศที่ เหมาะที่สุดที่เหมาะสมที่สุด ที่มาที่เข้ามาเข้ามาลงทุน
ครับ
เข้ามา ทำโรงงานเข้ามา ประกอบธุรกิจ
อืม
ต่างๆเพราะฉะนั้นก็อย่างอย่างเช่นที่ท่านพูด
ครับ
ผมก็ได้สังเกตเลยว่า
อืม
มีคนจีนที่เข้ามาในประเทศไทยนับวันที่จะมากยิ่งขึ้น ใน
ส่วนใหญ่ลงทุนด้านไหน
ใน ส่วนใหญ่เนี่ย มีการทำพวก ผ้าฝ้ายก็มี
ครับ
มีที่จะ ร่วมที่จะสร้างสร้างเครื่องอะไหล่
อืมครับ
ของรถยนต์
อืม
ทำทีวีก็มีที่มาทำไอทีก็มี
ครับ โอ้ครับอืม
ครับ ที่มาทำ โรงแรมที่มาทำ ภัตตาคาร
ก็มี
ก็มีรู้สึกจะ มีอยู่ทุกอย่าง
ท่านทูตก็ เห็น โอกาสที่จะมีมากขึ้นไหมครับว่าอะไรเป็นอุตสาหกรรมด้านไหนการลงทุนที่จีนน่าจะลงมาอีกในไทย
จีนก็สั่งซื้อยางพาราจากประเทศไทยปีหนึ่งก็มีเป็นจำนวนมาก
ใช่ครับอืมอืมครับ
เป็นจำนวนมาก มีนักธุรกิจบางคนก็อยากจะเข้ามาร่วมกัน
เขาบอกราคายางของไทยที่ขึ้นมามากมายก็เพราะว่าจีนสั่งไปซื้อไปเยอะ
ก็มี ครับ
ยางเนี่ยแหละครับ
ตลาดจีนต้องการ
อืม
ต้องการจีนก็ปลูกได้แต่
ครับ ครับ
แต่ว่าเนื่องจากดินฟ้าอากาศ
อืม
ไม่สู้ที่จะ ปลูกในไทยจะมีผลมากที่สุด
ครับ อื
ครับเพราะมีนักธุรกิจบางคนก็อยากจะเข้ามาร่วมมือ
ม ใช่ครับ
ครับครับครับ
ของไทยล่ะครับจะลงทุนไทยที่ไปในจีนล่ะ
ทำได้ทุกอย่างครับ
ครับ
เพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยมี มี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 อ่ามี มีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาล
ครับ
และจีนการพัฒนาของจีนนั้นไม่สมดุล
อืมครับ
ตะวันออก ก้าวไปข้างหน้าและ ภาคกลางนั้น
อืม
ตามมา
ครับ
ส่วนภาคตะวันตกนั้นค่อนข้างที่จะล้าหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมี มีเทคนิคที่ก้าวหน้าไปลงทุนที่ภาคตะวันออกได้ถ้าเผื่อเป็น
ครับ ครับ
เป็นการเป็นมีเทคนิคธรรมดาก็มามาทำที่ภาคตะวันตกก่อนก็ได้
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีกำลัง กำลังคนกำลังเทคนิคกำลังทุน
ครับ
จีนนี่เป็นตลาดใหญ่
อืม ครับ
ทำได้
ฉะนั้นท่านทูตก็พยายามส่งเสริมให้นักลงทุนไทยไปที่เมืองจีน
กับหน้าที่ของผมก็คือ
ตลอดเวลา ครับ
พยายามที่จะส่งเสริม ให้นักธุรกิจมาลงทุนในไทย
อืมครับ
และก็แนะนำให้นักธุรกิจไทยไปลงทุนในประเทศจีน